รู้ทันข่าวชาวร้อยเอ็ด เสนอเรื่อง เตือนภัยมิจฉาชีพ อ้างเป็นเจ้าหน้าที่กระทรวงสาธารณสุข ติดตามการฉีดวัคซีนโควิด -19 กระทรวงสาธารณสุขเตือนประชาชนระวังมิจฉาชีพแก๊งคอลเซ็นเตอร์ แอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ ด้านสาธารณสุข เช่น ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อ โรงพยาบาลพระพุทธชินราช โทรศัพท์ติดตามเพื่อสอบถามอาการหลังจากฉีดวัคซีนโควิด -19 ซึ่งจากการตรวจสอบเบอร์โทรศัพท์ตามที่ได้รับแจ้ง พบว่าไม่ใช่เบอร์โทรศัพท์จริงของหน่วยงาน และหน่วยงานไม่มีการโทรศัพท์ติดตามอาการภายหลังการฉีดวัคซีนแต่อย่างใด ขออย่าหลงเชื่อหรือให้ข้อมูลส่วนตัวใดๆทั้งสิ้น โดยหลังได้รับการฉีดวัคซีนโควิด -19 จะมีการติดตามการฉีดวัคซีนผ่านทางแพลตฟอร์มหมอพร้อม ไม่มีการโทรศัพท์ติดตามอาการ จึงขอเตือนประชาชนอย่าหลงเชื่อให้ข้อมูลส่วนตัวกับผู้ที่โทรมาทั้งสิ้น อาจตกเป็นเหยื่อในการโอนเงิน หรืออาจจะถูกนำข้อมูลไปสวมรอยกระทำผิด หรือก่ออาชญากรรมอื่นๆ และหากสงสัยหรือไม่แน่ใจว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐจริงหรือไม่ ขอให้สอบถามกับหน่วยงานที่ถูกอ้างถึงโดยตรง ทั้งนี้หากประชาชนมีข้อสงสัย สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ โทร 02 590 1401